นี่ครับสีออมหยังก่อนเว้ย
อ่อมนกหนู
นกใส่หนู
อืม
แต่มือหามาพุ่นละครับ
อืม
โอ้มีผักขบผักขมๆก็บ่มีหรองวดนี้
นกขมบ่ได้เด้ออ่อมนก
บ่เอานัวๆแซ่บๆ
หอมขุน มีแม่แต่ว่า มี
นี่ใส่บักคือบ่ใส่หลายแล้วเขียน
โอ้ย
แซ่บเด่น
นี่หน่อยนึงอะไร อืม ให้มันสมดิ
นี่ล่ะออมนกใส่หนูครับมื้อนี้เยี่ยม เดี๋ยวครับน้องชายครับน้องปี ไข่พร้อมที่นี่ เยี่ยมครับรอเบิ่งขั้นตอนต่อไป นกเจ้าครับมื้อนี้สิออมนกเจ้าใส่กับหนู นี่ครับหนู ได้กินสามมื้อเลยไปหามามื้อเดียว ตอนนี้คนบ่ได้ไปน้ำครับมื้อนั้น เดี๋ยวกับเชฟภูมิครับมื้อนี้ คั่วแล้วก็เดี๋ยวไปคั่ว มันบ่นี่นกเจ้านี่
มัน
ในการ
สามารถ
เยี่ยม เดี๋ยวรอชมความแซ่บ คั่วแล้วก่อนครับ สิออมนกใส่หนูมื้อนี้รอเบิ่งครับ
ใครเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ดเป็น
ใส่อิหยังนี่
ตะไคร้
เจอครับเจ็บห้องตู่พุ่มครับ
กระเทียมอยู่ไสวะ
พริกแห้ง
มันลอยล้อนั่น
ยังมีบ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อไหมอ่ะ
ไปหาแน่นะเปีย
นี่นะครับเนื้อนกกับเนื้อหนูได้ซ้ำนี่แหละครับ
หอม หามาแต่กระเทียมล่ะเนี่ยอื่นมีอยู่หรอก
เฮ็ดกินให้มันได้ครับเบิ่งแซ่บแน่นอน โอ้ปลาซิวเรียกแล้วยังงามตัวนี้
อืม สวยงามอย่างสวยงามเลยล่ะ
ก้อยใส่อีหยังนี่ซิว
เออเขาจะก้อยสู้กินดอกเดี๋ยวจังมาเบิ่งเมนู
กอก โอ้ไปก้อยพุ่นนะเนี่ยมันคนได้ไหม นั่งทายอยู่พุ่นรถโอ้โห
ไหน เห็นคือเก่า
เห็นเจ้าเห็นตอนปรุง ยังอีก
เนี่ย
เกลือ
เกลือท่อนตัว ถ้าจะกระเทียม กระเทียมพันมา
เทียมหอมป่ะใส่กระเทียมหอมพังดิ
เออก็ใส่กระเทียมพร้อม
นี่ครับพามานำเจอกับกลุ่มเชฟใหม่ครับแล้วคนเห็ดกับข้าวแซ่บๆสุดยอดครับเห็ดได้ชิมแล้วติดใจครับแซ่บคักออมหนู
อย่าเปิดไลฟ์เมียสิเห็น
<laughs>
อยู่เฮียนแห่งบ่เฮ็ดให้เมียกินจักเที่ย
ว้าว่าเดี๋ยวประเทศถึงมันกินดิ
เออ
ครับ ลองกระเทียมมาตำใส่น้ำ
ตำทากระเทียม
โอเค พริกแห้งนี่เห็นหน้ามันแดงแล้วหอมหอม
แม่น
เมื่อไหร่ไม่พริกแห้งก็ใส่พริกสดก็ได้ครับ
พริกสดมันบ่น้ำมันจะบ่แดง
แม่น ออมด้วยพริกแห้ง
เดี๋ยวต้องหอม
กระเทียมห่วย
เทียมมีอยู่เฮียน
แล้วกระเทียม
มาใส่รวดหอมแดงกันเลย
เอาหลอกใส่นะ
อันนี้บ่ต้องตำ
ฮะ เฮียนก็มีอยู่หลายอยู่
อันนี้บ่
ปอกเด้อปอกเด้อ
อันนี้อันนี้บ่ต้องตำ
โอ้นี่แกะใส่หม้อเลย
แค่ใส่หม้อเลย
ต้องแกะดีหรอกเอาใส่งามรวด
ใส่เป็นหัวโลด
แม่นครับ
เป็นลูกโดดไปเลย แต่ว่าใส่หลายก็บ่ดีเด้
มันหวานบ่
มันจะจืด
แม่นนั่นล่ะมันสิเฮ็ดให้จืด บ่หลายดอกลดปริมาณนิดนึง
แต่ถ้าว่าปาดมันก็บ่บ่จืดเข้าไปดอกวะ
โอ้ยแซ่บที่นี่
มาเด้อ อ่อมนกใส่หนู ก้อยปลาซิว แต่ว่าเครื่องปรุงหลายๆเครื่องเทศหลายๆก็ได้กันแล้ว
อืม เทียมลงไปอีกแล้วครับเทียมใส่น้ำแกงครบเครื่องแกงเครื่องอ่อม นกกับหนูเริ่มตัวน้อยครับหนูทองขาวกับนกเจ้าตัวหนึง นี่ครับ มาเฮ็ดกินอยู่บ้าน บ่ได้ว่าเอาไปขายไปหยังหามากเลย กินแต่ละมื้อได้เว้นไป นี่แหละครับครัว บ้านน้องชายเขาเจ้ากันเลย
ใส่ปลาร้าแบบนี้
ว่า
ต้อง
หอม ขาดบ่ได้ปลาร้า
โอ้พริกกระเทียม
บ่เขามาถิ่มงานนั่น รสใส่ตามสูตรเลยต้องอายกล้อง มันแซ่บ
ใส่พอประมาณ
อืม
เงินใส่หลาย
ใส่หลาย
ใส่หลายก็บ่แซ่บ
แล้วคนมักแฮงใส่หลายแฮงแซ่บเด้ผมว่า
จะบ่ใส่หลายก็บ่แซ่บเด้มันสิหวานไปเลย
บ่
ใส่รสดีบัดนี้
รสดี นัว ใส่ทั้งอาหารไทยอาหารลาวรสดี ตาม
ข้าวคั่ว
เฮ้ยนี่เลยอะ หอมข้าวคั่วแล้วก็น้ำข้นๆขึ้น นี่ครับสูตรออนออมภาคอีสานเนาะแบบนี้แหละ
น้ำปลาบัดนี้
เดี๋ยวเชฟขันเทพแล้วมึง ตูผู้ คนเข้ากัน
คนให้มันเข้ากันซะก่อน
เอาทุกขั้นตอนเลยล่ะแต่ละคนเห็นบ่คือกันเด้เราต้องศึกษาไปเรื่อย
มาที่นี่ก็เอาใส่น้ำมาที่นี่
ๆใส่น้ำหลายบ่
นิดนึง
ใส่ตามไปดู
นี่น้ำ
น้ำใส่เลย
เพราะว่าจะคั่วให้มันสุกซะก่อน
โอเค ข้างไฟเลยบ่ที่นี่
ข้างไฟเลยบัดนี้
คนให้เข้ากัน อ่ะเอาไปครับที่นี่ ชมบรรยากาศการขัวหนูนกกับหนู นะครับขัวหนูแล้วแล้วครับสิก้อยปลาซิวครับเพราะว่าก้อยปลาซิวมันเฮ็ดง่าย ก้อยที่หลังก็ได้ออมหนูมันแล้วครับ เดี๋ยวฟื้นนะฟื้นหน่อยก่อน
โอ้ยบ่ได้ใส่ข้าวคั่วหลายเด้ เอาพอดีน่ะ
ครับตรงอันไหนที่มัน สุกยากเอาลงก่อนตอนขัวหนูขัวนก
ก็มะเขือ
เอาพริกโดดลงก่อน โอ้ยติดหอดงานี่ครับใส่หยอดพร้อม เอาผักใส่ที่หลัง หอมแล้วมัน
มะเขือได้บ่ดิ
สมบูรณ์แบบเลย ผักกัดเก็บได้ตามหัวครับ ผักกันตรง ผักบัว ตามหามาได้ครับนี่แหละซ้ำนี่แหละครับออมๆบ้านเฮา แต่รสชาตินี่มันขึ้นอยู่กับคนเฮ็ดนี่นะครับเดี๋ยวชิมแล้วจะบอกกัน ครับฝีมือรุ่นนี้บ่ต้องห่วงครับ รอชิมรอชิม
ครับตำใส่มะกอกตำให้มันมุนแล้วจั่ง บีบ มะกอกใส่
ปลาซิวเฮานี่
นะครับ
คัดมาแล้วล้างมาซื่อๆบ่บ่ต้องเอาขี้ออกตำเลย
แม่น บ่ครับตำเลยครับ
นี่ครับก้อยปลาซิวแบบบ้านๆอีสานของแท้
ครับ
นำเสนอโดย
อืมสิว่าจั่งใดน้อบาดทีนี้น้อ
เออ แฟนๆกำลังติดตามเรื่องอาหารอีสาน
บ่าวไทบ้านคือเก่านั่นล่ะครับ
ตามไทบ้านเนาะโอเคครับผม
บ่าวไทบ้าน
ใส่หยังแหน่แล้วนี่ตอนนี้
อันนี้ก็
ตำแล้วเราใส่ข้าวคั่ว
นี่ครับ
ข้าวคั่ว
นี่ครับ
ใส่อีก พริก
ครับ
พริกขั่ว
จะ
หมกรอก่อนเปรอสองหมกกอกอืมมีหมกกอกเนาะ
นี่ ต้อง ต้อง มีก้อยใส่บักกอกครับ
ใส่ผักหอมบ่
ใส่อยู่ครับเดี๋ยว
นี่นะครับก้อยปลาซิว ทำข้าวถ้วยไปที่นี่ดิบๆเลยครับนี่ ถ้าบ่มักดิบเราก้อยแล้วเราก็ไปคั่วก็ได้แม่นบ่
อันนี้เราสิครับผม
อืม
เราหมกใส่ใบตองเฮ็ดอยู่แล้ว
โอ้รายการนี้กัน
พานเล่เพิ่นเฮ็ดอยู่
โอเคโอเคโอเค
แต่ว่าอั่น ก้อยใส่มดแดงก็ อีกอย่างหนึ่งครับก็ได้การคือกัน
อืมอันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วบ่น้ำปลาชูรสใส่เบิดแล้ว
ครับ
ชิมมันกันนะ เป็นไงเข้ากันไหมบ่มีผักหอมเลยบ่อยู่นี่
หาผักหอมอยู่ครับ
บ่
มันสิ
ต้องใส่หอมนำเนาะมันยังดับคาวจักหน่อย
ครับ แต่ว่า
โอ้แต่ว่าน้ำลายไหลอีหลีไว้อยู่หม้องนี้
<laughs> มันหอมแล้วครับเดี๋ยวนี้
เออน้ำลายรัดกันนี่งังอยู่นี่
แต่ว่าใส่เกลือไปแล้วนิดนึง
เหนียวดีครับซิวสดๆครับสอนมาเดี๋ยวมีคลิปให้เบิ่งอยู่ตอนสอน <laughs> ตอนนี้ตอนประกอบพิธีการกินจริงแล้วครับนี่คือก้อย
มันก้อยเป็นตัวมันนี่โพดครับต้องตำจักหน่อย
แม่นเฮ็ดให้มันน่ากินจักหน่อยเนาะ
มันสิ ขมกลมกล่อมหน่อยครับ
เห็นไหมในการยัง
อืมขมอมล่อมดีครับ
เราจะผักหอมใส่เนาะจบเลย
ก็จะจางหน่อยครับ ผมผมผมดีขนาด
อืมบักเที่ยวบ้านเฮาต้องสิอ่ะ ผมผมนัวๆ
ยอดสุดยอด
ผมขี่แซ่บ
จะจางอยู่จางอยู่ เดี๋ยวกวักจะอีกบ้าง มันผสมนะ
สุดยอดครับแซ่บมาก
ให้มันมีสีสันสีเขียวๆใส่หน่อย
อืมน่ากินขึ้นไปอีกเขาต้องใส่หอม
ครับ
นี่บอกหมกปลาซิว
อืม
เอาบ่ที่ถามก้อยนี่ไหมจังมกมา
นัวเบีย หมกโตเลยเนาะ
หมกโตกันแล้วแซ่บ
บ่โอ้อีกเมนูนึงกัน
เอออันนี้ก้อยดิบรส รอตามสเต็ปแน่เพิ่งมันทายบ่ทัน เอากันจัดการ
มาแต่ตอนปรุงก็พอแล้ว
อืม เห็นวิธีการปรุงนี่โอเคแล้ว
ตอนห่อ
แมน
มันมุนทำไหน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดข้าวโพด
อืม
อันสิว่าอีกอย่างหนึ่งก็เขาเอิ้นลาบเหนียวลาบเหนียวปลาซิว
เดี๋ยวๆขอตัวไหม
สดๆเลย ลงที่เรียบร้อย
ครับ
พร้อมกิน
กินนี่โอ้
ต้องห่วง
หอมดีขนาดครับ
ประกอบเมื่อเดียววันนี้
สองครับใส่สองเหมือนมัน
ท้องเราบ่
อืมเป็นสีหลายหน่อย
การเนี่ยละ
อืมขมดีพี่น้อง จางบ่
ที่มันจะเสียบใช่
พอดีแล้วความเค็มความจาง
แม่นบ่อืม
แม่น
ขาดอย่างเดียวบ่
พอดีเป๊ะเลย
ไอ้มึงกันนะเขากล้องมันกันนะ
เอาลองกันนะ พอดีแล้วไง
กัน
เดี๋ยวคำน้อยหลาย
แค่ว่า
หืม
อย่างไรมันแซ่บพอดี
ขาดอยู่
จางบ่
ขาดอยู่
ขาดหยัง
ความอร่อย
โอ้ย
พริกหน่อยพริกหน่อย
โอ้ย บ่
โอ้
อ๋อสัน
เอาพริกลงนี่บ่อยู่นี่ บ่เสียบท้องบ่เถิก
ผัก ใส่หลายแต่ยิงหน่อยผมตับ
พริกเผ็ดเด้อครับเด้อมันพริกกัน หวานเด้อ
แมนพริกเผ็ดดีหลีดีอีหลีโอเคแล้วนั่น
ว่าเคยใส่แล้วมันแสบท้องครับ เฮ็ดดูดูหลายก็เลยครับ
อันนี้ละที่เราละ รสที่หลายดีหลาย ปล่อยปลาซิว
ก็ปลาซิว อาจจะเอิ้นอีกอย่างหนึงก็ลาบเหนียวปลาซิวก็ได้ครับ
โอเค แบบตำเอาเนาะ
ครับนั่นก็เป็นตัวมันสิบ่เข้าเนื้อเข้ารสชาติมันได้ครับ
แมน นี่แหละต้องตำเอาแบบนี้นะเยี่ยม
ไอ้สุกก็ได้ผุนอ้อม
อย่าลืมมากรอกครับ
บ่ นี่ครับยังได้ตู้เฮ็ดหยังแล้วตอนนี้
ใส่น้ำเตรียมสีใส่ผัก
ใส่น้ำเข้าไปแล้ว ขัวจะหอมแดงๆแล้วปะนี้
แดงแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวก็สีให้ผักบัดนี้
ครับผักเตรียมไว้ นี่ครับผักกาดตง
หอม
ผักหอมบัวยอดบักพริกอีตู นี่ครับยอดบักพริกอ่อน อุ้ย สุดยอดมะเขือหน่อยเข้าก็ใส่แล้วเอาใส่ได้ นี่ครับแกงอ่อม บ้านๆภาคอีสานเฮา เบิดผัก ผักพื้นบ้านริมรั้ว ยับหนีควนก่อน
ผักกลับมาสุดยอดเลยว่ะ เห็นแล้วบ่ครับ
หอม เนี่ยครับมาลองชิมนี่อ่อมนกใส่หนูนี่ ได้
ว่าเด้บัดที่นี่
ได้ดูดนิ้วอีกแน่นอนโอเคส่งเลย
สุกก็เด้นี่
เดี๋ยวครับผักกลับกันเลยผักกลับก้อยกุ้ง
โอ้ยมาแล้วที่นี่อ่ะโป้งโป้งอ่ะ ที่ผงครับที่ผงต้องมีสูตรเด้นี่
ซิมซะก่อน
อืม
ที่จางเลยสีเข้ม
ครับ อันนี้ก็
เติมได้เติมได้
โอ้
ผักกับก้อยกุ้งเหมือนกันเอาก้อยปลาซิวครับ
อื้อหือโอ้สุดยอดแล้วครับนี่ก้อยปลาซิวเสร็จแล้ว
ซิมซะก่อนหอย
ไปเหลือขโมยไหน
เอาซิมกันนะมึงบ่แม่น
น้ำหอนไหม
บ่มึงบ่แม่นผู้ปรุงไหม
มองยัง
หมกกับพิวไหม
ไปซิมซะก่อนมันสิจางหรือสิเข้ม
ห่อเป็นเลย
ซิมซะก่อนหุย หามันจางมันเกิดบ่เสียบเด้
เอาห้องเลย
ตักใส่ตัวเนาะโอ้ยได้สองหมกปูนนี่
เอาเมียนอันเดียวเลย
โอ้ยก็หล่นปลาอันเนาะ
พอดีแล้วพอดีแล้ว
โอ้เป๊ะเลยบ่
พอดีก็ไปหาเอามาใส่
เอาถ้วยมาตัก
มันนี่ก็หล่นปลาอันตัว
หาเอามาใส่ไป
อันนี้หมกปลาซิวครับเมนู
นี่ใส่หยังหลาย
ดำ
เมเลียเป็นคนห่อให้
ได้
เอามุกเดียวเลยคือเปวานะครับต้องเห็นหลายมุกยูยูไว้แล้วก็ข้างเทิงอ่ะเนี่ย
มกใส่หม้อบ่ดีบ่
เฮ็ด
บ่ละ
เฮ็ดบ่เป็น
ตอกมามัดเลยแม่ปีแม่
โอ้ยมันใหญ่มันใหญ่เนาะ
อีหลีเออมันใหญ่ตอกมัดเลยห่วย
บ่บ่บ่ไม่ใหญ่ดอก
ทาง ทางน้อยเนาะ
เอาครับ
เน็บหน่อยๆก็เอาละเอารวด
มืออาชีพดูได้อยี่หรอครับ
ต้นฉบับเด้
เอ้ยพอได้สบายสำ
นี่เดียวประกันสูงเพิ่นเนี่ย
อืม
โอ้
นี่ยังงั้นเตี้ย โอ้ยเอาไปเถอะ ใหญ่มันเขามาเกี่ยวกับของกับเฮาเถอะ
ยัง
แก้วบองบ่
ครับควร
ได้คือเอานะของหวานเนาะ ไปมกเฮ็ดนี่เป้
อ๋อ
โอ้ขาดได้แท้วะ
เส
เอาข้างไม่หีบเปนั่นไม่หีบมัน
คำเทพ แม่นข้างไว้ทึ่งหีบ
แค่ออกไล่แล้วมีที่ก้อย
วางไว้รถวางไว้รถเปแล้วนี่ไฟหน่อยซ้ำนี่
แตก
โอ้ยบ่สุกง่ายซั่น
ดาวเดียว
บ่
เขาขี่ก้อยค่ายเดี๋ยวมันร้อยค่ายลูก
ปืนลงซั่น นั่นแหละปัญหาที่ด้านสุกนี่แหละ
บ่สูงหรอก
นี่เล็กไม่ขีดเห็นไหม
นี่ครับทั้งก้อยทั้งหมกครับปลาซิว
นี่
ใส่อิหยังในเครื่องมันน่ะ
ธรรมดาเฮานี่นะผักอีตูผักหยังไปแล้ว
เออลงน้ำตำ
เกี่ยวปลาละ
อืม
ใหม่สองสันนี่
เออต้องเอาใส่ดอก
ซ่อนมาดอกหอย
บ่แห้งหมด บ่สุกขึ้นทั้งเทิงเนี่ยเจ้า
บ่
มันใหม่กว่าสุกเนี่ย
โอเคครับ
ปัญหาเพิ่น เฮ้ย
เยี่ยมครับวันนี้
รับแก้มเด้อ
สุดท้ายเลย
เยี่ยม มาประเทศนี้มานั่งก่อน
ผักกับก็สุดยอดครับ
บ่มีเงี้ย ม่วงม่วงทุกก็มีนี่
ของซุปก็มีอีก
มีเขาบน
สุดยอดครับ
ที่ขอไปนี่
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปดีกว่าก่อน
เอาเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ต้องใหญ่มากหรอก
เรียบร้อยครับ
มึงเหรอ
ชิมออมนกใส่หนูก่อนขันแรกเนาะ
มามากินของกันนะครับ
ครับบ่าวไทยบ้านเรา
ก้อยปลาซิวมื้อนึง
จัดให้ ไปซิว
ผมก้อยปลาซิว
อืม
ทายตอนหาทายตอนเฮ็ดกิน
กินรอด
บ่ทายตอนขี่พร้อมบ่
นกมันอยู่ในใจดอก
อ่าออมหนูกับนกเองคนนี้ครับ
อีพ่ออยู่ดอก
ตู่พุ่ม บ้านหอยนี่โอ้หาแล้วกินเก่งครับ
นี่เดียว
ปีกับว่าธรรมดาแต่ว่าบ้านเราได้โอกาส
นี่เดียวบาทสองบางเว้น
เออ
เดี๋ยวเอาโดนให้ไกลเหลือแต่ห้อยสวยเลย
เยี่ยมแน่สัน ผมต้องกุยเลย
บ่เอาเหรอทายตอนหาทายตอนกินแล้วทายตอนขี่พร้อม
อู้ฮอน ขออยากขออยาก
ไม่อ้าวอ่ะ มุมเลย
ทำไงเกินเสียบหวานว่า
โอ้โหแซ่บดีว่ะ ออมเนี่ยแซ่บค่อยดี
ผมทีมแต่ละเทียเต็มส่วนเนาะจะเสียบหวานเลย
อย่าโลกือน้ำเด้อ
ก้อยปลาซิวครับอันนี้
เอาละ
รู้ก่อนไปยุ่งรู้ไหม
ครับ
อืม
เต็มแม็กเลย
ก็ไปซิวก็ได้การ
เอาแต่เวลาคาบแก้วหนึ่ง
อืม
โอ้ย
นี่ครับคน
โอ้เป็นหยัง
สุดยอดคนก้อยครับ ชิมก้อยปลาซิวเราที่นี่ ใส่ครับกระเทียมนิดนึงครับ
พักตามพักตาม
ตามพักตามพัก เรื่องพักเป็นว่ารู้เหนือมาก
เม็กติว
อืม อเมริกันครับ
ฝรั่งฝลอกมีเบิดหนาว
ก้อยเด้อแข่งแซ่บคักกว่านี้อีก
ออกอันข้าวเอ้ย สุดยอด
เบรกเด้อบัดนี้
เอาไปซิว
ก้อยวัวก้อยวัว
ร้านมันนู้นเนี่ยพี่พัก หลายชนิดเด้อ
อย่าดำเหลือน่ะ
ไอ้โม่ไปกินหรอ
ตุ่ม ตุ่มยังกว่าทางพ้นว่า
ตุ่มตุ่มบ้านบ่
ถึงฝรั่งเศสมันต้น
ตุ่มซาอุแต่เราว่าตุ่มมัน
โอ้ตุ่มเจ้าวัว
เราตุ่มมาเล่เหมือนเราว่า โอ้จากไปปลาซิวครับ
ด่าโจ้เขาเข่ากันแล้ว
ยอด
ไทยทรงคนนี้ก่อนอันนี้เนาะโอ้ยเดินก้อย มันหลายกว่านี้แล้วเนาะปีเนาะ
ครับครับตุ่ม
ใจดี
สองจานเนาะ
เอาติวเซมนั่นนี่ไปบ้านเขาเล่น
โอ้โห
อืม
แต่ว่าทำไมแล้วทำไม
เขาเมฆไปสอนทอหนวด
เขาจะยกไปเดี๋ยวอิ่มกัน
อืม
ด้วยคนอยากน้ำมือ ต้องไปให้กูหุ้มคนมั่น เอาไม้ลายเลยด้วง ด้วงกินกินกินด้วงดิบเลยแล้ว
หยัง โอ้
โอ้แต่ว่าพอมสุดแซ่บทุกอย่างเลย
เอาเราบอกไว้ด้วงดิบมีหรอวะ
ย่างย่างหาเนี่ย
โอ้ยแซ่บเด้อ
โอ้ยก้อยดิบเอาเว้ย
ไว้ดิบเนาะ
โอ้ยแซ่บแซ่บ
บ่กัดกินนะ
ไหลได้ยังไง ไว้ดิบ
เดี๋ยวครับ
ไปกีบ่
ใส่เนาะเอา
เขาเหนื่อยแล้วอ๋อเพื่อน
โอ้
มันเป็นหยังครับมันเป็นหยัง
มาเขาพร้อม ก็มาเขาครับแต่อยู่นี่
เอาเดี๋ยวนี้เอา
มันเป็นหยังครับ กินรถ
พอแล้วพอแล้วตาข้าวคุณน้ำสิ มันเป็นแผนด้วยดิรถ
แม่นอยู่อ่ะแม่นไข่มดแดงบ่ ปล่อยไข่มดแดงแล้ว
อืม เป็นแผนเลย
มันแดงนุ่มดิ
น้ำพันสดคือบานบ่
มาเลยครับตามสบาย
ครับเดี๋ยวเขา จับเลยจับทุกอย่าง ขอบชิวกันเขาครับ เดี๋ยวลองไปไปซิวกับอันเอียงก่อนเป เฮียซ้ำ
ผิวว่ะ
เจียวเฮียล่ะ
เที่ยว ก็ออกมาแล้ว
บ่
อย่าบอกไว้ลอยกินไว้เบิร์ด
ปรุงหมดยังเนี่ย
อย่างดีเลยนะ
ตามด้วยติ้วครับ
วายุที่มันเจาะไปอย่างนี้
ลองพักกันหลังสิภาคอีสานเขาครับ
ผมเบื่อเลย
นะครับก้อยตำอันเป็นตอนมันจังไดล่ะผม ว่ามันเป็นแต่กินบ่เขา
วันสั่งม่วนนะใส่อ้อยเนาะฟักมันก็เลย
บ่ส่งเครื่อง
แบบว่า หัวงังเนาะ
อืม
ใครอยู่บ่มือดันพร้อม
บรรยากาศรอบวงครับยังนั่งซุ่มกันกินสินะมันจังแซ่บ
ชวนเขาอยากดิ
แม่น
ทอดบ้านนี้
โอ้ย
ลงเส้นหมูฮอแล้วแซ่บเลยว่ะ
เลยเนาะ
เบิ่งอ่ะ
เดี๋ยวปั่นกันแหน่นครับขายหนา Luk Esan วัดเลย เขาเหนื่อยวันนี้แม่
โอ้ โหดครับแต่ว่า
อืม
เอาไปกุ้ยบัดยิ้ว
งั้นถ่ายแล้วครับเดี๋ยวตั้งกล้องให้เบิ่งที่นี่เอางาม
อยู่จะเรียกว่า
ยอดครับแซ่บเลย บรรยากาศในบ้งครับ
นี่กันนะเปะลงกันนะ ว่าเป็นแก้วเลยเนาะ ว่าดีเป็นแก้ว
จะว่าขมดีอยู่ผมว่า
ผมดีนะ
เอ้ยฮะ แล้วหันก้อนตัวมาของที่
นี่เราต้องตามบอกแบบนี้แซ่บครับเขาเบิดติ๊บเทียนึงเลยนี่
น้ำก้น ดอกสอง
ติ๊บเขางามมาแต่มันต่างกันน้องยานขี่ว่ายังแง่งให้หมูเบิ่งมันเบิดอะเด้อเขาอยู่นี่ว่า
เดี๋ยวอยู่บ่อิ่ม
เออ ลายกาด
ของเราง่ายจำที่ของว่าดิ
เดี๋ยวจะลองนี่ครับ ปล่อยปลาซิว
เออบอกว่าที่ของพื้นจริงสั่งดิ
ครับผมกระเทียมสองกีบ พริกหน่วยหนึ่ง
แซ่บอีดีบ่ะ
กินสร้างไงซ้ำนี่บ่ติ ซ้ำนี่บ่ติ
บ่ละติบละยักบาทก็บอกโลด
ตามด้วย ผักหอม
โอ้
โอ้ยอยากจะ
มันนี่เป็นแก้วทุกอย่างแล้วมื้อนี้
อืม
พวกเขามาชมเนี่ยได้น้ำมือเนี่ย
ผักเม็กครับ
ตบท้ายอันนี้เบิ่งไง
ของหวานพร้อม
ของตบท้าย
ของหวานครับอืม
ว่าจบก่อนละ ไอ้ที่จบก่อนดอก
แต่บัดมากินสัตว์ปีกเลยบ่แต่บัดนี้
เอ็นซิมนะครับ
ทีมเนี่ย
เอาดูเอาม่วงสุก
เสียใจดิ
ม่วงสุกแห้งเป็นแต่แสบเลย
คำเดียวก็ได้ดอก
ครับครับสุดยอด
ทีมจะคำเนี่ย
เลี้ยงงามผมม่วงสุกเลย
อร่อยครับมือ
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม น้องหอมหนูคำถึงครับครับ
ก้อยเขาดี
มันจะกินซ้ำคักหลายเขาเจ้าสิอยากน้ำ
เดี๋ยวเขาต้องมือก่อนครับ
ว่าแล้ววานวานพัก
ใช้ติงลิงก่อน
วานมันสั่งแบบกล้วยเนี่ย
เดี๋ยวเขาดูไว้เด้ ไงายท้องเนี่ยเรา เดี๋ยวเขากล้องดูเลย เมาไว้เลยขวาง
ข้างนี้ก็เข้ากับเบิ้งกันครับ เบิ้งให้นั่น
อืม
ยังหยังอีกเลย
เลี่ยง
เวลาเวลาขาดแก้วต้องเบิ่งกัน
ครับ
ซื้อเอาซื้อเอาครับแซ่บครับ
โอ้เผ็ด กินรอด เขาเบิดก็กินรอดเบิดพร้อมกันละล่ะ
ผมมีทางเดียวแล้ว
มีทางเรียก
จบแล้ว
ถ้าเราอยากเขามันคือสามนิ้วคุยเลยกล้วยปลาเลยที
เอาส่งกับ สอนสดกินเด่นซื้อเนาะ ก็แซ่บครับมือ
เอาดีเด้อแท้สุก
มันกินเขาแล้วปั่น
เนี่ย กินแซวผมอีกครับ
กินแต่หัวคำบอกง่ายไป คำมาเขาเฮ็ดสู่กินแล้ว
อืมเหงื่อแตกเลยห่อนครับ แซ่บครับ
ของหวานตบท้ายปั่น
เพชร
อืม
ยึดดอกกันเลย
ว่าที่กลายเป็นก้อน
พริกร้อนแซมเนี่ย
ครับรู้ได้เลย
นี่แหละออมออมได้แซ่บอีหลีรสชาติต้องแบบ
นั่นพริกร้อนนะ
เข้มข้นจังซี่แซ่บ เขาจำออกก็แซ่บ
ปั่นสุดท้ายแล้ว สุดท้ายเบิดเลย
นี่บ่บ่ติดเดียว
เขาตัว
อ๋อนี่จงมาให้อยู่นี่
ครับอันนี้พานหอยครับ
โน่
อันนี้น้องเปเล่
นี่เรียกกล้องเนาะ
มาให้บ้าน
เอาใช้บ้านบ้านสำราญครับ
เดี๋ยวจะเปิดช่องให้ติดตามการหา แนวอยู่แนวกิน
บ่าวอบตสำราญแหละครับ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวส่งให้ที่
จัด
ไม่เคยถ่ายไปหรอก
โอ้ยภาษาไทยบ่าวบ้านตันให้มันบ้านบ่าวบ้านตันให้มากๆเลย
เบากรอบเบาเบาไก่
เอาไก่
จะพักกันตรงอู้สุดยอด
พอแล้วครับอิ่มครับเลย
ให้คนมั่นเคยถ่ายบ้างไหมหรอก
อืม ทายยังเอิ่นใบรัวได้ดวงเขามาก่อยขึ้นวานอ่ะ
ว้ายร่วง
อืม
กินได้ดิบเนาะบ้านไปกับปากเลย
แมน
เราห้อยนั่งขี่แบบนี้ว่าไง เฮ้ย
โอ้ยเสียบ
ว่า
ด้วย
มันอีหลีเลย
โอ้ยไปเลยอิ่มมาท่าน
ว่าก้อยบ้านเคยกินไหมเดีย
โอ้ยก้อย
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเขาเบิร์ด
ยาวต่อยมัน
บนวครับ
อันนี้กวนมะขามบ้านๆอีสานเนาะครับอันนี้
มันยำต่อยเขาก็ยำต่อย
เราเคยกินแหละ เอามะขาม
ไม่ยอมเอง
เดี๋ยวโอ้ยเสียเบิดเลยเว้ย
แล้วเอิ้นตัว
ไม่อยากจะแจกเนี่ย
เขาเอิ้น
มันเป็นมะขามแบบ
ยาวสวยสิ
อย่าต่อยไว้เดี๋ยวได้ยินขึ้นบ้างแล้ว
ขามสม
เออมะขามสุกตอนนี้ส้มๆเฮามากวน
เอาดีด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  ดีดเจ้าดีด
ว่าจะกินเสียบมันได้ยินก็บอกอย่าต่อยกู
ดีจังไดเอา โอ
เทคนิคการการฉีกพลาสติก
้ โอ
ขานัก้เลงจนขานักเลงจน
แน่นอนอีหลีว่ะ ครับนี่เรามะขามกวนแต่ว่ามันเหมือนส้มๆแต่ว่ามันหวาน
ขามกวนลูกขานักเลง
ขามส้วม
เออมันโอ้นำเสนอเลยเด้อนี่นี่เมนูต้องเคยกินอยู่แล้วอีสาน
ขามส้มนั่น
โอ้เปิดทอนอันนี้
เฮานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ผม
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
เพิ่นเอาไปได้เด้
เออ
เขาวันห่อนตัวนี่สามารถ
พยายามต่อยก้อนดิ
แล้วแรกคือกันนี่นี่ครับกวนมะขามภาคอีสาน
โอ้ยบ่ว่าเหรอ
กวนมะขามครับเขานี่แหละเขาเอิ้นคนกวน
มะขามต้องแบบส้มๆจักหน่อยมากวนเพราะว่าแต่ก่อนบ่มีมะขามหวานภาคอีสานเฮาหายาก
โอ้ยมัน มันน้อยโคตร ตรงนี้คำเขาเป็นเสียงมาก
เขาเบิด
เขาเบิดแล้วไม่เขากินแล้ว
มันมีหลายสูตรเด้ต้องต้องใส่
เนี่ยเขาเบิร์ดครับเขาสองติ๊บกับเบิร์ดแล้วครับสองสองติ๊บ
ใส่บักพร้าวหอมบ่เนี่ย
บ่
มันคือหอมคือบักพร้าวเนี่ย
แต่เดี๋ยว
มันไม่เหมาะ
บ่
มันเข้มข้น
ไอ้หมอคน
เอาเราบ่นี่แกะก่อนนะนี่
โอเคเอาหมกปลาซิวครับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเหล้าแล้ว
มันถึงใหม่ครับ
อืมคือหอมคือมีบักพร้าวนี่แม่นบ่หอย
เจ้าควรควรโดนมันแขนทางนี้ก็หอม
บ่
ฮะ
คือเอาที่ผูกวะเอาที่ก็ควรโดน
มุมสูงพุ่น มุมสูงพุ่นมุมสูงลงสิปะ ต้องรุ่นได้ที่แรกนี่
อันนี้หมกปลาซิวครับน้องปีเฮ็ดให้ชิม
มันสุกบ่ล่ะ
โอ้หอมแล้วหอมผักอีตูออกมาไกลเลย ใช้ชูรสน้ำปลาปลาแดกนี่นะครับธรรมดาแล้วผักอีตูอ
เตะดังไม่ห่วยเลยืดิ
มแน่ไอ้แรงแน่
มันก็น่ะลองซ่อนตักเบิ่งกันน่ะ
แล้วแรงเนี่ยไปอยู่กับเมียกับลูกสองคนสามคนซ้ำนี่
เตะดังไม่ห่วยเลยดิ
ครับ
โอ้ซิมซิมซิม
คือบ่แซ่บเลย
เลย
แน่ขนาดซิมอยู่
ซิมซิมซิม
ตู้ก็เลยเนาะอ๋อยังไง
เอาพี่มาค่อยเรียกบัดนี้
เอาครับวะชิมเป็นไหนผ่านบ่ครับ
ฮ้อน ได้การ
เข้มอยู่มันจาง
นี่ครับยายเหลียวเป็นคน
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เงียบเงียบกระทงให้
เอาอีตัวด้วยเนี่ย
อืม
ของแซ่บอีสานตัวนี้
ครับหมกปลาซิวนี่สุดยอดที่สุดของที่สุดแล้วครับ
ผมขี่มัน เจียวเจียวด้วยเนี่ย
ปลาซิวนี่เป็นสีหลา
ยอดยอดเขาเบิร์ดจริงๆอีหลีละ
โอ
เขาวัดไง
้ย เขาเวิร์ดเลย
แก้มเราครับแก้มเรา
ประการ
ท้อฮอนอยู่
ซ่อน
เอาอีบอกครับข่าวสาร
เจ้าของบ้านเนี่ยโอ้ยบ้านหอยแม่ หนึ่งเขายังหน่อยเนี่ยพูดไปโทษดองก็ซื้อบ่ได้เอาเขามานํครับมากินเราอย่างเดียว ย้ายหนึ่งไว้สองติดปุ่น
มมุนนะครับเนี่ย
แม่นทอหมกสิละ
มันเป็นตอนเนี่ย
หอม
อืม
นี่ล่ะ
มาอีตูเหลือเกินนี่ดีวะ
มันบ่ได้กดบ่ได้คนเนาะ มูล
เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตให้รูปนะ
ฮะ
ให้รูปแป๊บนึง
ว่างเลยเดี๋ยว
เฮ้ยไปแสดงตรงนี้แต่บ่ายมันย้างบ่ายไว้
มีมีมีแต่เมนูก้อยมาน้อยนั้นท่านมี
เอามาจัดเนี้ยห่วย
แต่ก็มีใบมีใบแล้ว
มันมีไหม
มันไม่ไหวหรอกยัง
หดน้ำมันได้ไหมล่ะ
มาหน่อยแค่มีอะไรนี่มา
อืม ไปเบิ้งแล้วบ่
บ่ เคียง
เฮียมาน้อย
แต่ว่าอันสิกินได้บ่ แต่ว่าเห็นยามใดเห็นแต่เขากินบ่กินน้ำมูเยอะ
ครับใส่ปนกบยังแซ่บผมว่าใส่ปนปลาคอปนกบ
ได้การได้ล่ะ เออว่าใส่ป่า
มันก้อยกินได้แหละน้อย
ลงว่า ลงว่าก้อยมาหน่อยคนผู้ใดเฝ้าเบิ่งรถ
ว่าต้องใส่ปนใส่อย่างนิดหน่อย
ก้อยมา
แบบคือ
โอ้ยเดี๋ยวได้ซิมเราไปเลยตัวนี้
แต่นี่ยังจิไปคือกันได้เนี่ย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวซิมเดียวกัน
แบบอยู่
โอ
หวาน้เล็กเลยนะ
ย หมกปลาซิว เนี่ยกินสูตรได้อยู่นี่
หมวยเปรี้ยวสมขมแซ่บเนาะ
อืม
ขวดมะขามใส่น้ำมาที่นี่
นี่หาหมังเด้อ
สุดยอด
ครบทุกรสครับเยี่ยม
พ่อบอก
ขมหวาน สมเผ็ดเข้มหอม
ครับแล้วที่นี่
กลับละเด้อบ่ที่นี่
โอเคครับผมเจอกันไหม
กินเขาวอิ่มแล้วสิพาจิบเขาวเมีย
เจอกันไหมไม่นู่นหนาเด้อ
ตู้ตู้ตู้
เออเจอกันไหม
มาออมมาเออมาออมมาออมสุกินไหมหาให้พร้อมมาที่นี่
ไฟนายพานไป
แซ่บอยู่กับแก้มสันดีเลย
เอา
อันเทศ
ก็ห่อมากินนะ
ยังเอาเคี้ยวกับห่อบ่
มือบ่พวกกลาง ที่พาไปให้ไปถ่ายรูปเอาที่ไปร้องเพลงเอาเพลงละห้าร้อยซื้อเบียร์มากินสองเพลงในลังหนึ่งอยู่
โอ้ยเออคัก คักก็เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอยู่อ่ะมีร้องเพลงนี้แต่ว่าผู้อื่นร้องก็ได้ไปร้องได้
ครับชิมหมกปลาซิวของซ้ายหมกสู้กินปลาซิวบำบัดเขา
บะซิวเฮานี่ละบะซิวก้อยแบ่งจากกันก้อยละ
สุดยอด
ของเสียงอีสานเนาะ
ครับ
เสียบอีเย็นแล้ว
มีคำเขาห้อนๆ
เมียน
เด็กน้อยก็ว่ากินแกงเห็ดละโงกสดน้ำโกกสองกระปานไป
หนูเฮงครับครับสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยอยู่ไทยมาให้ดอกเดี๋ยวส่งให้เจ้าดอก
เลย
แมน
เก็บเห็ดบักรุ่นเอาไปตัดใต้พุ่น
เอื้อนกันเลยตัวหาได้ไปน้ำได้ก็ไปล่ะ
ไปเด้อ
แมน
ช่วงตีสามตีสี่ผมเอาไปไต่มา
เราทำหมกปลาซิว
ตีสามแล้ว
หมกปลาซิวอีสานเขาขมขม
ไต่มานี่มาป้นมาที่นี่ป้นเห็ดตะไคร้
อ่า
มาก
มันจะใครมันตีหาแล้ว
ไปทางไหนก็บ่รู้
แม่นอยู่ต้องไปแบบ
ตะไคร้เล็กน้อยเวียนลงตัว
แซ่บแล้วซ้ำนี่หมกได้แซ่บอีหลีเยี่ยม
มันจะผม
มันมีรสชาติของมันผมกลมมันต้องมีขี่มันล่ะ
ความด้วย กินกินผักอีตูพร้อม
ความกินตะไคร้
แม่น
ผักอีตูพร้อมอีตูนี่สุดยอดแล้ว
หลาหมกบานๆเฮาจังซี่ล่ะ
ใส่พริกมันนั่นเข้าเครื่องนั่น
นี่ล่ะลงโตดี
เห็นตะเขาเหรอ
งาไปอีกตัวโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูใหม่แปลกๆเดี๋ยวให้พวกผมเพื่อนน้องๆนำเสนอให้เบิ่ง
เวลาขับเกี่ยวปี
โอเคครับ
เกี่ยว